วดา
ครับ
แล้วก็เทวดาก็ทูล เอ่อบอกกับแม่ชีว่าให้ คือให้ช่วยสร้างวัด วัดนี้ให้เป็นวัดให้มีพระสงฆ์อยู่ แล้วค่อยไป
ครับ
แม่ชีก็เอ้าเมื่อเทวดาเชื้อเชิญเราอย่างนี้แล้ว
ครับ
เลยก็เลยปรากฏว่า ก็ยอม
ครับ
ทำตาม ก็ปรากฏว่า ช่วยกัน บูรณะปฏิสังขรณ์จากชาวบ้านญาติโยมแถวนี้แหละ
ครับ
ช่วยกันสร้างจนมีเจ้าอาวาสมีพระสงฆ์ดูแลวัดแล้ว แม่ชีจึงลากลับไป ตอนที่ไปนี่แหละ ก็จึงได้บอกกับญาติโยมชาวบ้าน ที่วัด ว่า
วัดโคก
ที่วัดโคกนี่แหละว่าฉันเนี่ยแหละ ไม่ใช่สามัญชน ฉันเป็นพระสนมของรัชกาลที่ห้า นะ เนี่ยผ่านมาแล้วก็